สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับเซลล์นัทนะคะ มีหน้าที่ส่งมอบรถใหม่ให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าแดนไกลจากต่างประเทศนะคะ มาจากประเทศเยอรมันนะคะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ลูกค้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มารับรถใหม่เป็นยังไงบ้างคะ
อ่าตื่นเต้นค่ะ รู้สึกตื่นเต้นอะ
<laughs> โอเคค่ะ วันนี้รับรถใหม่ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ
อืมค่ะ
แต่ว่าขออนุญาตสัมภาษณ์คุณแม่นิดนึงนะคะว่าคุณแม่เนี่ยประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
อ่าคุณแม่อ่าอยู่เยอรมันอ่าอ่าทำงานที่เยอรมันค่ะ
ทำงานอยู่ที่เยอรมันนะคะะเดินทางมานะคะ
ค่ะ
ลงเครื่องปุ๊บนัดทำสัญญาใช่ค่ะสองวันนะคะ
นัดทำสัญญาเลยค่ะ ง่าย
อนุมัติผลได้เลยนะคะ
ค่ะ ง่ายมากค่ะ
ใช่ค่ะคุณแม่ทำงานอยู่ต่างประเทศนะคะ
ง่ายมากค่ะสองวัน
แต่ว่ามาซื้อรถที่ประเทศไทยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพแม่บ้านชาวต่างชาติ
ค่ะ
หรือว่าทำงานอยู่ที่ต่างประเทศสามารถเช่าซื้อที่นี่ได้นะคะ
เซลล์ที่น่ารักนะคะ
ขอบคุณมากค่ะเอกสารยุ่งยากไหมคะคุณแม่
ค่ะลอง ไม่ยุ่งยากค่ะ
ใช้เพียงแค่
อ่ามีบัตรประชาชนมีอ่า statement ค่ะ
statement นะคะแล้วก็มีหนังสือรับรองรายได้จากที่ต่างประเทศนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เท่านั้นเองนะคะ
เอกสารแค่สามอย่างเองค่ะไม่ยุ่งยาก
ใช่ค่ะไม่ยุ่งยากค่ะยังไงก็ขอขอบคุณลูกค้ารายนี้มากนะคะ
ไม่ยุ่งยากค่ะ
คุยกันระยะเวลาก็ไม่น่าจะต่ำกว่าหกเดือน